สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi ปาเจโร่สปอร์ต นะครับ รุ่น สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel นะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ มาพร้อมกับสีเทาดำหายากเลยนะฮะ ปาเจโร่มือสองสีนี้เนี่ยหากันได้ควักเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีมาให้ดูกันแล้วนะครับ ตัวนี้โฉมปี สิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับผมตกเฉลี่ยเนี่ยใช้งานวันละ หกสิบเจ็ด กิโลเท่านั้น ไม่ได้มากมายอะไรเลยนะครับผม คันนี้บอกเลยนะว่าออปชันเนี่ยล้านกว่าแต่ราคา แปดแสน กว่าบาทยังมีอยู่จริงนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีค่าตัวอยู่เพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาป้ายแดงตอนนั้นนะครับขายอยู่ล้านกลางๆนะครับ อันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสน กว่าบาทไม่ต้องไปควักเงินนะครับ เก้าแสน ล้านกว่านะครับ เพื่อซื้อรถครอบครัวสักคันหนึ่งไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ คันที่ตั้งงบไว้เนี่ยอยากได้รถที่เป็นเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับ งบไม่เกิน เก้าแสน นะครับ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ อาจจะช่วยประกอบการตัดสินใจของคุณได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นให้มาครบจริงๆ คือออกไปเนี่ยไม่รู้จะไปซื้ออะไรมาติดเพิ่มแล้วนะฮะ อันนี้คือเขาให้มาครบจริงๆ แน่นๆเลย เดี๋ยวพารับชมนะครับ รวมถึงสภาพบอดี้โครงสร้างของตัวรถด้วยนะครับ รับประกันเลยฮะว่าสวยเดิมไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เสียเวลาที่เข้ามาดูแน่นอนนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ นิ้วโป้งชูขึ้นบนด้านล่างให้สักนิดหนึ่งนะครับผม สักนิดหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับ มาเกิดมาเยอะแล้วนะครับผม ตัวนี้แจ้งอีกทีนะฮะ ราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็น สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ โฟร์ Wheel นะฮะ มีให้เลือกใช้งานด้วยกันถึง สี่ โหมดด้วยกัน เดี๋ยวพาชมด้านในจะได้เห็นกันนะครับว่าออปชั่นแน่นขนาดไหน เอาเริ่มด้านหน้าด้านนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแค่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็แน่นไปหมดแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ หก จุดแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาพร้อมเลยนะฮะ จากโรงงานเลยนะครับ สภาพเดิมๆ พร้อมกับตัวนะฮะ คิ้วกันชนหน้านะครับ ที่เป็นตัวชุดตกแต่งกันชนหน้า อันนี้เป็นของ อาร์ บี เอส นะครับ Accessory ของแท้เลยนะครับผมนะโลโก้ของเขาก็เป็นอ่าเป็นกระจกนะ ตัวนี้โลโก้เป็นกระจกใสนะครับผมมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่เป็นระบบป้องกันก่อนการชนนั่นเองนะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะฮะ กระจังหน้าโครเมียมตัวนี้ต้องบอกว่าทำมาได้โฉบเฉี่ยวนะฮะ ดูเฉียบคมนะครับ หล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เอาเรื่องเลย ด้านหน้าหล่อเท่ทีเดียว ส่วนไฟหน้านี้ก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ ตัวนี้ของเขาทำมาเป็นโปรเจคเตอร์ดวงเดียวพร้อมไฟ daytime แบบ light guiding นะครับ ตัวนี้เป็นโคมแท้ไฟเดิมนะครับ จากโรงงานทั้งหมดนะครับผมของแท้โรงงานหมดเลยนะครับ สภาพเดิมๆไม่เคยถอดแกะงัดแงะดัดแปลงแน่นอนนะครับในเซ็นเซอร์ตรงด้านข้างนี่ยังมีเลย เห็นไหมครับ นี่แน่นไปหมด นี่คือมุมกว้างของด้านหน้านี่ลูกค้าได้แบบนี้เลย นี่แค่ข้างหน้านะ ก็มาอย่างนี้แล้ว ส่วนตัวเนื้อสีเนี่ย ตัวของ ปาเจโร่ เขาเนื้อสีจะเป็นสีเทาดำออกอ่อนๆนิดนึง เป็นสีเทาดำออกอ่อนๆกว่าของค่ายโตโยต้าเขานะครับ อันนี้จะเป็นสีที่บอกว่าเป็นสีพิเศษเหมือนกันนะ อ่า สีนี้หายากนะครับ มือสองไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมี นะครับผมนี่คันนี้ใครชอบสีนี้เนี่ยจัดกันได้เลยนะครับ จัดกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวฟิล์มเนี่ยคันนี้เขาเซ็ตมาให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับผมออกไปไม่ต้องไปติดไม่ต้องทำอะไรแล้ววิ่งอย่างเดียวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรฐานเลยใช้กลางวันกลางคืนได้หมดนะครับกันร้อนได้ความเป็นส่วนตัวนะครับอ่าโดนแดดฟิล์มมันจะมืดนะครับ อยู่กลางคืนฟิล์มก็จะปกตินะครับนี่คือข้อดีของตัวฟิล์มตัวนี้นะครับมาส่วนต่อมาเลยนะฮะนั่นก็คือล้อแม็กนะครับตัวนี้พิเศษเลยจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นแม็กเลนโซ่แท้นะครับอ่าเป็นหกแฉกนะครับตัวนี้ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกไปใช้งานอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วดอกยางเหลือหนาขนาดนี้นะฮะวิ่งได้อีกอย่างน้อยเนี่ย สองหมื่น กว่าโลสบายๆนะครับค่อยเปลี่ยนใช้ไปก่อนนะครับนี่สภาพแบบนี้เลยยางใหม่ๆนะครับสภาพตัวเนื้อสีก็ดูดีเลยนะครับไม่มีลักยิ้มนะครับตัวนี้ขนแมวมือสองมีบ้างครับธรรมดารถมือสองต้องมีขนแมวปกติแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับเราสปาเก็บงานให้นะครับผมนี่ตัวบันไดอ่าบันไดข้างนี้ก็มาเป็นของแท้โรงงานนะครับพร้อมกับตัวครอบนะครับชุดตกแต่งตัวนี้นะครับผมสวยงามดีทีเดียวครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะส่วนตัววัสดุน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้หรือเป็นเหล็กแต่รูจะดูหนามากนะครับแข็งแรงนะครับใช้ปีนขึ้นรถได้นะครับอันนี้อ่าใช้ปีนขึ้นรถได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับของแท้ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ใต้กระจกมองข้างของเขาเนี่ยเขาจะมีกล้องนะครับมาให้ด้วยนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจากจะมีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วกล้องยังมีรอบคันให้ด้วยนะครับเป็นสามร้อยหกสิบองศาประมวลผลเป็นภาพสามมิติให้ดูเลยนะฮะเวลาจะถอยจะจอดอะไรเนี้ยฮะไม่ต้องกลัวชนเลยนะครับคิ้วกันศาสตร์คันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับไม่ต้องไปซื้อติดเองติดให้เสร็จสรรพใช้งานอย่างเดียวนะฮะเบ้ามือจับเป็นโครเมียมพร้อมกันรอยนะครับเป็นโครเมียมด้วยนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ตัวฝั่งคนขับจะมี smart keyless ตัวนี้แตะเปิดปิดรถได้โดยไม่ต้องกดที่รีโมทแล้วนะอ่าเพียงแค่พกรีโมทติดตัวไว้อย่างเดียวก็พอนะครับผมอ่าทีนี้มาเริ่มที่ภายในนะครับบอกเลยว่าภายในคันนี้ยาวแน่นอนออปชั่นแน่นไปหมดนะครับพูดไม่หมดเลยนะฮะอ่ะเริ่มที่แผงประตูก่อนแล้วกันนะครับนี่แผงประตูของเขานะครับสภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดนะฮะอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยตรงนี้นะครับตำหนิเล็กน้อยเลยตรงนี้แค่นั้นอ่าที่จะเป็นอ่ารอยเหมือนขนแมวบางๆเนาะที่เหลือก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรอ่าเราก็ให้ดูตำหนิไว้ด้วยนะครับว่ามีตรงไหนจุดไหนนะครับให้ลูกค้าลองประมวลผลดูเนาะนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับอ่ากระจกออโต้นี่มีให้ครบหมดนะครับแผงที่เหลือก็ดูเรียบหรูดูดูแพงเหมือนกันนะเออใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแผงคอนโซลตรงนี้นะครับนี่เลยมาพร้อมกับ push start กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้ามีครบ traction control ตัวเซ็นเซอร์ระบบป้องกันก่อนการชนนะฮะมีสวิตช์แยกให้ครบหมดเลยนะครับพวงมาลัยครับโอ้โหนี่แน่นไม่รู้โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาตรงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ลงมานี่ด้วยมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเริ่มที่ฝั่งนี้เลยตัวนี้จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control เป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับกดแบบออโต้ได้เลยนะครับระบบป้องกันก่อนการชนนะครับหรือว่าจะเป็นระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับคันนี้สามารถที่จะ จับความเร็วตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ เป็นไง เท่ขนาดไหน แค่ cruise control ธรรมดาก็เท่แล้ว อันนี้จับความเร็วตามคันหน้าได้นะครับผมก็เวลาขับทางไกลเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ขับสะดวกสบายเลย ลดการเมื่อยล้าได้เยอะเลยเหมือนกันนะครับ cruise control เนี่ยนะครับ มาส่วนฝั่งซ้ายบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นระบบควบคุมตัววิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดต่างๆ ก็จะใช้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีซอสมีอะไรมาให้เลือกใช้งานเนาะ แล้วก็ส่งตัวพวงมาลัยเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นหุ้มหนังนะครับ เย็บมาอย่างดีของแท้โรงงานนะครับ สภาพได้คมๆ อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้เลย นะครับ อ่า สภาพแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์ครับ โชว์กันหน่อย เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูเลยดีกว่า ดูความเท่ของหน้าปัดคันนี้ซะหน่อย นะครับ อ่า อันนี้กุญแจเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่านเป็นอะไรให้ใหม่ก่อนส่งมอบนะ น้ำมันน้ำมันเรามีเติมให้นะครับผมเนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนสองหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าอ่าสองร้อยเก้าสิบกิโลนะครับหนึ่งแสนสองหมื่น อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นสองร้อยเก้าสิบกิโลนั่นแหละแหมงงอะไรของผมเนี่ยนะครับหารแล้วนะฮะตกใช้งานวันละหกสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ใช้งานน้อยคันนี้นะครับ อ่าหน้าจอกลางนะครับ เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งสวิตช์ให้ลูกค้าเห็นหน้าจอกลางหน่อยนะครับ คันนี้ออปชั่นมันเยอะจริงนะครับ เยอะจริงๆนะฮะเนี่ยแค่แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แยกโซนซ้ายขวามาให้ด้วย นะครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เดี๋ยวขึ้นมาตาร์ทให้ดูดีกว่า เออแล้วก็จะโชว์สเปคแล้วนี่ตาร์ทโชว์ไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้า จะเข้าเกียร์ถอยให้ดูด้วยนะ จะได้เห็นว่าตัวกล้องหลังตัวเนี้ยมันลักษณะเป็นยังไงนะครับโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แอร์นี่ปรับแยกกันนะฮะ ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ จะชอบองศาไหน คนนั่งซ้ายนั่งขวา ปรับแยกกันไปเลย แล้วก็กล้องถอยหลังเนี่ยนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ย จะขึ้นทั้งกล้องกล้องถอยแล้วก็มุมมุมสูงด้วย คือจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไว้ดูด้านข้างนะครับ อันนี้มาให้ครบกับเซ็นเซอร์รอบคันอีก โอ้โห น่าจะ สิบสอง จุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สิบสอง จุดรอบคันนะคันนี้เซ็นเซอร์แน่นๆไปหมด หน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับบลูทงบลูทูธได้หมดเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ครบครันแน่นอนนะครับ Air Auto ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Air Air Nano ด้วยนะ Air Nano ก็คือเป็นตัวกรองอากาศในรถนั่นเองนะครับ เหมือนว่ามีเครื่องกรองอ่ะในรถเลย อากาศที่ออกมาจากช่องแอร์ทุกอากาศทุกลมหายใจของเราเนี่ย มีการกรองพวกแบคทีเรีย หรือว่าพวกฝุ่นละอองต่างๆนะครับ ออกไปให้เราด้วยนะครับ นี่เป็นไงฮะ แค่แอร์เขายังใส่ใจรายละเอียดเลยนะครับ เนี่ยใครหารถออปชั่นแน่นๆเนี่ยดูคันนี้เลย ส่วนตัวเกียร์เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้แบบแถวเรียงนะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ ตำแหน่งเกียร์ D บวกลบตรงนี้นะครับผม แล้วก็ระบบ โฟร์ wheel drive นี่เห็นไหมฮะ มีให้เลือกใช้งานกันเนี่ย ขับสอง หนึ่งระบบ แล้วก็ขับสี่อีกสี่ระบบนะครับ เนี่ยแก๊กได้เลยจะเอาแบบไหนนะครับ อ่า ต้องบอกว่าทำมาค่อนข้างจะครบครัน เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องมานั่งดึงแล้วนะฮะ ตัวนี้ มีระบบออฟโรดนะครับ ตัวนี้เลือกใช้งานได้เลยนะฮะ จะลงจะลุยจะอะไรก็จัดการเอาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ ถ้ามันอยู่ในทางที่ชันลาดเอียงเนี่ย รถมันจะไม่ไหลนะครับ มันจะมีการหน่วงเบรกเอาไว้ให้เรา นะฮะ เป็นไงครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับ เขาก็ใส่ใจนะครับ อ่า ตัวพักแขนตัวนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับ อ่า หุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับ สภาพได้แบบนี้นะครับ แผงคอนโซลนะครับ อ่า สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีแตกหักฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่าเน้นสภาพแบบนี้เลยนะครับอ่าหน้าปัดก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ เท่ๆเลย หน้าปัดสวยงามดีนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟสองแผนที่สองจุด ด้านหลังให้มีให้สองจุด ตรงนี้มีลำโพงด้วยนะครับ ไว้รับส่งรับเสียงอะไรต่างๆเนาะช่องเก็บแว่นมีให้ครบหมดนะครับ ตัวนี้กระจงกระจกมีให้สาวๆอยากแต่งหน้าแต่งตา มีฟงมีไฟให้พร้อมนะครับผมครบเลยนะ ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนี่ อันนี้ดูเบาะฝั่งคนนั่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวฝั่งคนขับผมต้องลงไปก่อน อ่ะ อันนี้คือเป็นเบาะแท้เลย เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานทั้งสิ้น อาจจะมีรอยย่นบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ รถมือสองนะครับ แต่ว่าสภาพโดยรวมแล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดได้ไม่อายปากเลยนะฮะ ภายในเนี่ยคันนี้กริบมาก ต้องชมเจ้าของเก่านะครับผม ว่าดูแลรักษารถได้ดีนะครับ คนที่จะได้ซื้อต่อไปเนี่ยก็จะไม่ผิดหวังกับคุณภาพรถที่ได้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะฮะ อ่ะดูเนื้อเบาะของฝั่งคนขับนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ สภาพก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ อ่ะก็ได้เป็นเบาะแท้เบาะเดิมโรงงาน อาจจะมียับย่นบ้างครับเนี่ยตามการใช้งานรถมือสองครับไม่มีในแปลกนะฮะอาจจะเปลี่ยนเบาะมาหรือเปลี่ยนหนังมานี่เราก็ไม่ทราบได้ แต่อันนี้คือของแท้แน่นอน แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากด้วยนะครับผมที่สำคัญนี่ลูกค้าเห็นอะไรไหมนี่ฮะตัวพรมตัวนี้เนี่ยนะครับเขาติดมาให้รอบคันนะเซตนี้ของปาเจโร่เนี่ยมีเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ เจ็ดแปดพันได้นะฮะมีทั้งตั้งแต่หน้ารถเนี่ยตั้งแต่ซอกเบรกไปจนถึงท้ายรถเลย ปูมาให้เราทั้งคัน ออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะอย่างที่บอกครับวิ่งอย่างเดียวนะครับ ออกไปขับอย่างเดียว ขับกับผ่อนอย่างเดียวนะฮะอ่ะข้างหลังกันต่อเลยนี่ดูแผงประตูฝั่งนี้บ้างครับ สภาพอย่างนี้เลยนะครับ สมบูรณ์สวยงามนะฮะแล้วก็ตัวเบาะหลังนะครับ โทนสีดำนะครับอ่าสีดำก็ดีนะฮะดูไม่เลอะง่าย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยเพราะเป็นเบาะหนังไงนะครับนี่พักแขนดูหน่อยไหมพักแขนเป็นไง มีที่วางแก้วไหมอ่ะมีตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนซีดีดึงออกมา อ่า นี่ที่วางแก้วมีให้พร้อมเออเท่ดีเท่ดี ด้านบน อ่ะนี่ตัวนี้มีอันนี้ให้ด้วยนะ จอกลางนะครับ เวลาขับทางไกลออกเที่ยวกับครอบครัวนะฮะ มีเด็กมีลูก เปิดหนังเปิดการ์ตูนให้น้องๆหนูๆดูได้เลยนะครับ ไปโรงเรียนเนี่ย เปิดทงเปิดเทอมเนี่ยนะฮะ นั่งดูทีวงทีวีเลยนะฮะ สบายๆนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาสังเกตเลยว่าจะไม่มีคราบยันอักขระอะไรนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ ไม่มีเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ไม่มีขุยนะครับ แล้วก็ผมชอบแอร์คันนี้เป็นพิเศษนะครับ แอร์สามแถวของเขาเนี่ยเขาจะยิงแอร์ออกจากทางด้านข้างนะครับ ซึ่งข้อดีของแอร์อย่างเงี้ยคือมันทำให้รถเนี่ยเย็นทั่วทั้งคันได้ดีกว่าแอร์ที่ยิงลงมาจากด้านบนโดยตรงนะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีการหมุนเวียนอากาศซ้ายยิงมาขวา แล้วก็ขวายิงไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันก็จะช่วยให้เย็นทั่วทั้งคันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อดีจุดเด่นหนึ่งของ ปาเจโร่ เลย แล้วก็ไฟส่องแผนที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ด้วยตรงกับควบคุมแอร์เลย เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับแอร์แอร์หลังเนี่ย เขาเขาจะปรับเขาจะเป็นปรับแยกกับข้างหน้าเลยนะครับ จะใช้พัดลมเบาพัดลมแรงเนี่ยตรงคนนั่งหลังเนี่ยเขาปรับปรับเองจูนเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันที่ให้มาในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เนี่ยตัวพรมด้านหลังก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับพรมผมสแกนแล้วนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยมาดูแลกันแล้วไม่มีฉีกขาดนะครับ สภาพสมบูรณ์เหมือนเพิ่งซื้อมาเลยนะฮะใช้งานได้ยาวๆนะครับอ่าด้านหลังดูหน่อยนะครับอ่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ ลงมาด้านนอกกันแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดิสหลังดิสเลยนะฮะคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมอ่ามาไล่มาด้านหลังครับอ่านี้จะเป็นตัวเมื่อกี้เราดูตัวสเกิร์ตหน้าไปแล้วนี่เป็นสเกิร์ตหลังนะครับ ของยี่ห้อ อาร์ บี เอส นะครับ Accessory ของแท้เลยนะครับ สวยงามตรงรุ่นสีเดียวกับตัวรถไม่มีเพี้ยนนะครับ ตรงตรงสเปคเป๊ะๆเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีมาให้อีกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เช่นเดียวข้างหน้าอย่างที่แจ้งไปครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดรอบคัน สิบสอง จุดกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ โอ้โห ที่พูดมาเนี่ยนะ ถ้าผมไม่ได้เป็นคนขายรถเองนะ ผมจะคิดว่ามันราคาล้านกว่าแล้วไอ้คันนี้นะฮะ ใครจะเชื่อ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ปาเจโร่ สปอร์ต นะครับ อันนี้คือเป็นราคารถเกรด A นะครับ เกรด A เลยคือแบบสวยเดิมแบบใหม่แท้ๆ สวยเดิมๆ ไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเลย เนี่ยโลโก้ครบๆเลยฮะถ้าเกิดว่าเป็นเกรดที่เป็นเกรด B เกรด C ราคาอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดแสนกว่าบาท อ่าก็มีนะฮะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับผม อันนี้เราเน้นขายสภาพคงเดิมเลยนะครับ ออกไปเน้นใช้งานครับ ไม่ได้ออกไปเน้นซ่อมนะ รถมือสองนี่ซื้อไปก็ต้องให้ได้ใช้งานนะครับ อ่ะด้านหลังบ้างครับนี่นะครับ ดูเลยนี่ครับ โครงสร้างมาแบบนี้เลยนะครับผม อ่า มาพร้อมกับตัวพรมที่บอกไปนะฮะ มันคุมตั้งแต่เบรกนี่ยันมาถึงท้ายรถเลยนะครับ เนี่ยมีติดตรงที่บอกมาให้ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ดึงออกไปซักไปซักไปทำความสะอาดได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไอตัวมิติของไอพับเบาะให้ดูสักนิดนึงดีกว่า เออเอาฝั่งนี้แล้วกัน เพราะว่านี้มันเบาะพับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ฝั่งนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ดูตัวพรมตัวนี้นะครับ อ่า นี่ นี่เบาะของคนแถวสามนะครับ อ่า ตัวเล็กนะครับ นั่งสบายๆเลย แต่คนตัวใหญ่ก็อาจจะอึดอัดหน่อยนะฮะ นั่งแถวสองดีกว่านะครับ ใครที่แบบเป็นเด็กๆ หรือว่าสูงไม่เกินสักร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ยนั่งสบายๆเลยนะครับ มันก็มีการลาดเอียงไปไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้นั่งได้สบายกระชับมากขึ้น แล้วก็เข่าก็จะดูไม่ชันมากนะครับ เพราะว่ามีการรองรับตรงข้อเข่าอยู่ตรงนี้นะครับ เออ ออกแบบดีนะ ผมชอบนะครับ การออกแบบภายในของ ปาเจโร่ คันนี้นะครับ อาจจะแบบว่าพูดตรงๆว่าอาจจะไม่ได้ขายดีเท่าแบบกับพวก Fortuner กับพวก มิว เอ็กซ์ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคุณคุณภาพเนี่ยสู้ได้เลย เอาจริงอ่ะ แค่ออปชั่นอ่ะสองค่ายนั้นสู้เขาไม่ได้ละ ถ้าเทียบกับราคาเดียวกันกับปีเดียวกันนะ เออ ออปชั่นไม่ว่าจะเป็น อีซูซุหรือโตโยต้าผมว่าสู้ ปาเจโร่ ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเทียบราคาเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิด Fortuner ราคา แปดแสน กลางๆเนี่ยก็จะได้ประมาณโฉมปี สิบหก นะ อ่า ถ้าปี สิบแปด ด้วยกันกับ ปาเจโร่ เนี่ยเขาขายอยู่ล้านกว่า อันนี้ แปดแสน กว่าเท่านั้น ลูกค้าก็ลองดูไปทางเลือกแล้วกัน นะครับผมจะพาไล่ดูเรื่อยๆเลยรอบคันเลยนะครับว่าได้อะไรมาบ้างมีอะไรติดรถมาบ้างนะครับเนี่ยล้อแม็กทั้งสี่ล้อขอย้ำหน่อยว่าไม่เคยมีปีนนะครับไม่เคยมีรอยแบบไปปีนฟุตบาทไปถูไปขูดอะไรมาไม่มีนะครับสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะครับมาพาดูหลังคาหน่อยนึงนะครับรถเจ็ดที่นั่งหลังคาจะมีเชื่อมต่อ rack ได้นะครับนี่เห็นไหมครับจะมีจุดสองจุดนะครับอ่ะ จะมีจุดสองจุดทั้งหน้าและหลังนะครับรวมแล้วก็ทั้งหมดแปดจุดด้วยกันเอาไว้ล็อก rack นะครับเอา rack วางบนหลังคาได้เลยนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ย สังเกตจะเป็นนูนๆเนี่ยไม่ได้บุบนะฮะตัวนี้มันจะเป็นดีไซน์ของเขานะครับที่ออกแบบมาให้ช่วยลู่ลมตามหลักกลศาสตร์นะครับช่วยลดการเสียดทานนะฮะแล้วก็ลดลู่ลมได้มากขึ้นก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ลดลงด้วยนะครับผมถือว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นว่างั้นเถอะนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับนี่กระจกเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับเนื้อสีใสๆ clean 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 เลยนะฮะ นะครับอ่ะเนี่ยครับด้านนอกดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพารับชมต่อกันเลยนั่นก็คือในส่วนตัวห้องเครื่องนั่นเองนะครับบอกเลยว่าอันนี้โครงสร้างหลักๆเนี่ยต้องมาดูต้องมาสแกนนะครับด้านหน้ารถเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเอ้ยแต่ก่อนอื่นเนี่ยพูดถึงโครงสร้างเนาะเดี๋ยวไปรับชมไอ้ส่วนของตัวน็อตฝาท้ายกันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ลืมพาลูกค้าชมนะครับจะได้เห็นว่าฝาท้ายเคยถอดเคยเปลี่ยนหรือเปล่าโช้คเดิมหรือเปล่านะครับ อ่านี่ดูเลยครับโอ้โห เม็ดอาร์คเรียงกันขนาดนี้นึกเม็ดแมงลักนะฮะ นะครับเดิมแน่นอนอย่างนี้เติมพันเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เคยถอดหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแนบสนิทชิดเชื้อกันเลยนะฮะอ่าฝาท้ายเดิมๆนะครับโครงสร้างตัวถัง body ดูสักหน่อยนึง อ่านี่นี่คือเป็น body ตัวรถนะเป็นอาร์คดูครับเนี่ยนะครับ อ่าเดิมๆเลยนะครับเดิมๆอ่าไล่ขึ้นมานิดนึงอ่ะ นะครับให้ลูกค้าเห็นว่าบางคนดูรถเป็นนะดูผ่านกล้องเขารู้นะครับว่ารถสวยเดิมจริงหรือเปล่าผมพยายามให้ดูชัดๆนะครับ อ่า เน้นให้ดูโครงสร้างนะครับผมอ่านี่ให้ดูโครงสร้างเลยนะครับอ่าด้านท้ายดูไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของตัว ด้านหน้ารถกันต่อดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวมารับชมกันเลย ด้านหน้านะครับมาเริ่มกันเลยนะฮะผมจะเริ่มที่ตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี ไอ ดี Common Rail Turbo นะครับผมตัวนี้นะฮะเรื่องของพละกำลังนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับใช้งานกับระบบ โฟร์ Wheel ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะ match เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้แรงหวือหวาเท่ากับเครื่องใหญ่กว่านี้นะแต่ผมมองว่าตัวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับผม เอ บี เอส มีให้ครบนะฮะนี่เครื่องยนต์เมื่อกี้ที่ให้ดูไม่ใช่อะไรนะให้ดูว่าไม่ได้มีการถอดแกะงัดแงะนะครับ mark สีแต้มสีทุกอาร์คเนี่ย เดิมหมดนะครับเครื่องยนต์นี่ถ้าเกิดว่าเคยมีดัดแปลงงัดแงะหรือว่าปรับจูนอะไรมาเราจะไม่รับเข้ามานะครับไม่กล้าปล่อยให้ถึงมือลูกค้านะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ารถที่ ที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าสำคัญเลยนะสำหรับรถมือสองนะครับสำคัญเลยเป็นหลักๆเลยต้องดูให้ดีนะครับผมถ้าเครื่องยนต์ผ่านแล้วออปชั่นต่างๆเราค่อยมาดูเป็นลำดับต่อมานะครับอ่ะส่วนที่สองนั่นก็คือโครงสร้างครับเมื่อกี้ดูฝาท้ายไปแล้วนะฮะมาดู ตรงฝาหน้ากันบ้างนะครับนี่ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าน็อตไม่มีขยับนะครับแนบสนิทเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นของแท้หมดนะครับ number ตอกสลักครบถ้วนนะครับผมฝากระโปรงของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับเพราะไม่เคยถอดแกะงัดแงะนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับอาจจะดูแบบขุ่นๆหน่อยแต่จริงๆไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าตัวนี้มันมันออกแบบมาให้รับกับความร้อนกันความร้อนขึ้นฝากระโปรงอยู่แล้วแต่ว่าสภาพจะเช็คยังไงว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าเอามือไปเคาะเลยนะครับถ้าเราเคาะแล้วมีเป็นฝุ่นๆผงๆเนี่ยปลิวลงมาหรือว่ามีมีฝุ่นอะไรเงี้ยที่มันหลุดออกมาจากตรงเนี้ยนะฮะแสดงว่าหมดสภาพแล้วต้องเปลี่ยนแต่อันนี้ยังดีอยู่นะครับหนาๆนะครับยังหนาอยู่ปักๆยังดูแข็งอยู่ยังไม่อ่อนไม่นิ่มนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับผมฝากระโปรงของแท้แน่นอนสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับทุกจุดเลยนะฮะทีนี้โครงสร้างของตัวบอดี้นะครับอ่าเริ่มกันที่ตรงป่วงซุ้มล้อสักหน่อยนะครับอ่าดูตัวรอยต่อต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นคานฝั่งฝาของตัวรถเม็ดอาร์คสองจุดตรงนี้อยู่ครบหมดเลยนะครับอ่าไล่กันขึ้นมานะครับมาดูตรงคานหน้าต่อนะครับนี่ คานหน้านะครับอ่าตอกสลักครบถ้วนนะครับ ของแท้หมดรอยต่อหัวน็อตต้องไม่มีถอดนะครับเม็ดอาร์คอ่าต้องโอเคคันนี้ใช้ได้ครับ เนี่ยครับไล่ดูมาเลยนะครับช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมีไม่น้อยเลยที่ดูรถเป็นผมเชื่ออย่างนั้นแต่ใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับมาหาเราเรามีทีมงานที่จะแนะนำวิธีการดูรถให้ลูกค้านะครับก่อนซื้อรถเนี่ยเราจะต้องพาดูทุกคันทีละจุดนะครับว่าคันนี้สวยเดิมจริงหรือเปล่าดูตรงไหนอะไรยังไงเราจะมีทีมงานดูแลให้นะครับ อ่ะนี่ครับน็อตฝากระโปรงบนล่างนะครับให้ดูเลยนะฮะว่าไม่ได้มีถอดแกะงัดแงะแน่นอนนะครับอ่ะคันนี้รับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำหรือชนหนักแบบพลิกมาว่ากันเถอะนะครับไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันนะครับหากพบเจอภายหลังนะครับเรายินดีรับซื้อคืนทุกคันทุกกรณีนะครับรวมถึงกรณีที่กอไมล์ด้วยนะครับเพราะรับประกันว่ารถเราทุกคันไม่เคยมีกอไมล์ไม่เคยตกตกแต่งปรับเปลี่ยนเลขไมล์เขี่ยไมล์ไม่มีแน่นอนนะครับหากพบเจอภายหลังรับซื้อคืนทุกกรณีไม่มีเงื่อนไขนะครับอ่ะรับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไปเลยครับในราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าราคาดีเลยสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานในบ้านนะครับ ราคา แปดแสน กว่าไม่เกิน เก้าแสน เนี่ยลองเอาคันนี้ เป็นทางเลือกดูนะครับถ้าดูคลิปมาเดี๋ยวผมเชื่อว่าลูกค้าอาจจะตัดสินใจได้เลยก็มีนะอาจจะเป็นทางเลือกเลยเออจะซื้อ ปาเจโร่ หรือว่าจะซื้อ มิว เอ็กซ์ ดีหรือว่าจะซื้อ Fortuner ดีก็ลองดูเป็นทางเลือกของเราได้ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับผมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอแจ้งเงื่อนไขในการออกรถนิดนึงนะครับปัจจุบันนี้ออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเอกสารนี่โอ้โหไม่ไม่เยอะไม่รุงรังเลยนะครับมีอาชีพชัดเจนนะบอกเลยว่าเซ็นวันเดียวสองวันอนุมัติรับรถได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะครับต้องการจะรับชมรถจริง นะครับผมมาได้ทุกวันครับที่สนุกคานะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าจะอยู่เยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ หรือลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกรับชมรถจริงนะฮะหรือว่าสะดวกมาก็มาได้ ถ้าไม่สะดวก add ไลน์มาเลยนะครับ สามารถ อ่า add ไลน์ผมนะวิดีโอคอลกันเลยนะครับ พาชมรถจริงอีกหนึ่งรอบได้เลยนะครับ ตามจุดต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการจะดูก็ add ไลน์กันมาได้เนาะหรือว่ามาคุยรายละเอียดได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้รู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วนะครับ พาดูครบถ้วนทุกจุดแล้วถูกใจแล้วอยากจับจอง โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวก็ add ไลน์ได้เลยนะครับผมเพราะปาเจโร่สีนี้รู้สึกว่าผมจะเหลืออยู่คันสุดท้ายนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีสีขาวมุกกับสีดำมานั้นไปเรียบร้อยนะครับ ได้เจ้าของแล้วนะฮะน้องมีเจ้าของใหม่แล้ว เหลือคันนี้นะครับรอเจ้าของมาพาออกถนนใหญ่อยู่นะครับ สนใจก็โทรมาเลยนะครับ จับจองกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับรถครอบครัวคัดเกรดเอมือสอง by เซลกอนแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ